สวัสดีครับพี่น้องครับ เย็นนี้เสียงอีสานเล่นอยู่ลาดหลุมแก้วครับพี่น้อง ผมมาถ่ายละครตอนเช้าถึงเที่ยง ทีนี้เวลามันว่างครับ ก็เลยพี่ชาติจะพาพวกน้องไปไหนนี่
มาแสวงบุญ
แสวงบุญ
พาไปไหว้หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง
วัดไร่แตงทอง
องค์พญาเต่าเรือน
อ๋อ ที่มีพระนั่งเต่าใช่ไหมครับ
แม่น แสวงบุญ
ผมไม่เคยมาเด้อ
มาสะสมเสบียงบุญ
เสบียงบุญเนาะ โอเค
นี่จะเป็นบ่อทรายเลยนะ ที่เขาดูดทรายขึ้นไปขาย
อ๋อ
เออ เนี่ยเป็นบ่อทรายครับ
บ่อทรายเหรอ
เออ มันจะมีเนี่ยที่เห็นนี่คือเขาดูดทรายไปแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเห็น
อันนี้มันขึ้นอำเภออะไรพี่
ตรงนี้ขึ้นกับน่าจะกำแพงแสน
กำแพงแสนนะ นครปฐมเหรอ
แม่น เป็นไร่อ้อยไร่
โอ้ สวยนะ เขาปลูกพื้นที่ดีเทพี่น้องแถวนี้นะ ก่อนก็มาถ่ายละครค่ายลูกเสือกำแพงแสน คิวบู๊คิวอะไร ส่วนมากกองละครมาถ่าย ตอนนี้มุ่งหน้าไปวัดเด้อพี่น้องเด้อ จะพาพี่น้องไปดูวัดนะจ๊ะ เป็นทราย
เป็นบ่อทราย
บ่อทราย เออ นึกว่ามันมีแต่น้ำโขงน้ำมูลน้ำอะไร
เนี่ย ตรงนี้เขาเป็นบ่อทราย
เป็นบ่อขึ้นมาเลยเหรอเนี่ย
ใช่ เขาก็ต้องดูดขึ้นมา
เออ ก็แปลกนะ
เป็นเรือ
เออ บ่อทราย
บ่อทรายนะ
โอ้ สุดยอดเลย มีบ่อทรายด้วยนะครับ ทางเข้าวัดครับ จากปากทางเข้ามาประมาณ 9 โลไหม
7 โล
7 โลเนาะ
ใช้กับมือ แกก็เลยขึ้นคอไง แกก็เลยเอาขึ้นคอ
ถึงแล้วครับพี่น้องครับ
วัดไร่แตงทอง
วัดไร่แตงทอง ถ้าอยากรู้เรื่องวัดต้องถามพี่ชาติ ไม่ว่าอีสาน ไม่ว่ากลาง ไม่ว่าใต้ หลวงปู่หลิว ปุณณโก
สายมูครับ
สายมูนะ
นะ ปัณณโก ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว จอดในวัดได้เลย
วัดปัณณโกนะ ร่มรื่นไหม
ลอตเตอรี่เยี่ยมอยู่ อ๋อ แม่ค้าก็เยอะนะ นี่มีผักชาวบ้านด้วย
ไม่ เต่าไอ้ผักบุ้งเนี่ยเขา
ฮะ อ๋อให้เต่า
สำหรับเอาไว้ไอ้เต่าถวาย
อ๋อ
ถวายเต่า
ถวาย
แมน
หลวงพ่อเต่า
ให้เออ เต่า ถวายเต่า
โอ้รถก็เยอะอยู่นะนี่
อืม
เอาใส่ ได้ไหมวะ
นะ
เยอะแยะ หอมกล้วยปิ้งพี่น้องเอ้ยคุณนะ เมลอนเมลอน โอ้ ไอศครีม เอาไหมพี่
อยู่เส้นในคนเดินเลยไง
ผักบุ้งก็มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ประตูน้ำนี่ประตูน้ำ
เดี๋ยวค่ะ แม่ค้าสาวสวย
อุ้ยแม่แม่ร่วง ป้ายเขา
ด้านขวา
อ่าลิโพด้วยไหมจ๊ะ
อยู่ขวามือ
ลิโพถวายหลวงปู่หลิวด้วยไหมคะ
เอาด้วยจ้า
ไม่รู้ยศเลย
งามอันนี้ผักสะเดาซื้อไปกินที่บ้านเหรอครับ
แสดงว่ายังไม่มีคนมาจองอะดิ
ใช่ค่ะสะเดาบ้านจากกำละ10 บาทจ้า
อ๋อ
เพราะยังไม่มีคนมาจองอะดิ
นึกว่าซื้อถวายหลวงปู่ <laughs> นึกว่าหลวงปู่ชอบ
สองขวดนะคะ 44 บาทจ้า
โอ้ข้างใน
<laughs> นึกว่าหลวงปู่ชอบฉันนะ สะเดา
หลวงปู่ตอนท่านอยู่ท่านน่าจะชอบทาน
ก็จะชอบนะเนาะคนโบราณเนาะ
ข้างล่างนี้เต็มหมดแล้วดิ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
เส้นนั้นทั้งเส้นนะเต็ม
ครับ
เส้นนั้นทั้งเส้นนะเต็มหมดแล้ว เพราะเส้นนั้นทั้งเส้นนะเต็มหมดแล้ว
สวยนะ สวยดี เราได้ผักบุ้ง แล้วก็ลิโพ แล้วก็ไปทำบุญกัน น้องครับ มีเต่าด้วยนะ มีเต่านินจาพร้อม
ใหญ่ใน
ฮะ
อยู่ใน
สวยเนาะ โอ้เต่ายักษ์เต่ายักษ์ถ่ายได้เนาะ โอ้คนก็ถ่ายเต็มอยู่ นี่ มีเต่ายักษ์พี่น้องมีเต่ายักษ์ พี่น้องครับพาไปไหว้พระ หลวงปู่หลิว ร่มเย็นดีนะครับวัดก็ร่มเย็น นะครับ ที่เช่าวัตถุมงคลด้วย นี่ขอบารมีหลวงปู่เด้อบัดนี้เด้อ มาครั้งแรกนะครับ ครับ
แรก
ผมมาครั้งแรกเลย นี่ หลวงปู่หลิว
น่าจะฟัง
วัดนาโพ อากาศร่มรื่นนะครับ ครับ โอ้ อลังการ พี่น้องครับ สวยงามมากนะครับพี่น้อง เต่ายักษ์ สาธุนะครับ สวยงามมากครับพี่น้องครับ เอาละครับ จะได้ทำบุญด้วยพี่น้องบัดนี้เด้อ คณะญาติโยม มาขอพรหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ใหญ่งามแฮงพี่น้องครับ หลวงปู่หลิวอีเต่า ครับ นี่คือคาถาหลวงพ่อนะครับ คาถาหลวงปู่นะครับ นะโมสามจบ นะมะพะทะนาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสังโมนาสิงสังสิ นะอุทกะ เมมะอะอุอะ กอข้อขอข้อเฮเฮให้ให้ นะจาริติโอมสิทธิสวาหะ นะครับ พี่น้องครับ ขอให้มีแต่ความโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวแรกพี่น้องครับ ครับ ห้องกว้างดีครับ พระอุโบสถนะครับ อย่างสวยงาม ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นดี อลังการพี่น้องครับ ญาติโยมก็มาขอพรขอพระนะครับ อ๋อครับ นี่ครับพี่น้องครับ พิธีนะครับ ให้หลวงปู่เหยียบศีรษะ เชิญด้านนี้จะได้สำเร็จ จะได้สำเร็จ สาธุ ตั้งอธิษฐานนะครับพี่น้องครับ หลังจากปิดทองมาอยู่ 5 จุดนะครับ ปิดทองมา 5 จุดนะครับ ก็ทำลักษณะนี้นะครับ พี่น้องครับ สวยงาม อยากจะขอพรปู่เด้อ สาธุเด้อ นะ สวยอ่ะ
เดินลอดใต้ท้อง
นะ
เดินลอดใต้ท้อง
โอ้มีใต้ท้องด้วย
เออนะแม่นะ
อืม
เดินนะ
ได้ไง
ลอดใต้ท้องไป
อ๋อ หลังจากเราปิดทอง
อืม
5 จุด
อืม
มีเท้า เต่า
ทั้งสี่เท้า
สี่เท้า
แล้วก็มาขอพรแล้วก็มาเดินลอดใต้ท้องอ่า
แล้วก็ ใต้ท้องดูนะครับ
อ่า ขอให้รอดพ้นอุปสรรคต่างๆนานาอะไรทำนองเนี้ย อืม สาธุ สาธุสาธุสาธุ
รอบพี่ แล้วแต่
แต่ก็ได้รอบเดียวก็ได้
ที่จะได้เนาะ
อืม อืม
สวยงาม
อืมอืม
คนก็มาหลายเลย
หลายอยู่
ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะ
อืมอืม
ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
อืม ไปส่องเลขก่อนว่าได้เลขอะไร
ฮะ
ที่โพบอกเลขหาที่โพ
ที่ไหนอะ
มันจะมีเลขอยู่
เลข เขาเรียกเราใช่ไหม อ๋อ ไหน
อันนี้ของฝ้าย
เอาแล้วครับดูเลขรีโพนะฮะ
ไปดูดิ
เอารุ่นโชค รุ่นฮอตเลขรีโพ
222
ฮะ ของน้องล่ะ044
ไม่มาจากไหนเออไม่มาจากไหน
044
ฮะ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลยเหรอ
44 โอ
ผมเพิ่งไป้มาเนี่ย
อืม
อีแม่ไปเลยบ่มาแตะเลยบ่
ปอยฝ้ายรู้จัก
โอ
รู้จักปอยฝ้าย
หวัดดีแม่
้แม่ก็มีแต่หลับทับตานอนไปฝังอยู่เลย
เต้
เพิ่งไปเล่นมาแม่
ขี่รถเลยว่าลาน้ำไปลำเชีย
มาแตะ มาแตะบังเลยมาหลายคนบ่แม่ มาหลายคนบ่
มาได้ลูกใหญ่นี่2 3 4 5 คน
โอ้จ้ะ
เช่าแล้วบ่ได้นะ
ฮะ
เช่าลำแล้วบ่
ลำอยู่มื้อแลงก็อยู่แถวลาดหลุมแก้ว
บ้านไหน
อยู่ในกรุงเทพ
อ๋อ
คอนเสิร์ตกรุงเทพแม่
วงเก่าวันบ่
วงเสียงอีสานนะแม่
วงเก่าล่ะแม่
เดี๋ยวได้ลูกได้เมียแล้วบ่
ได้แล้วครับ
ไอ้ลูกเจ้าคน
ลูกบ่ได้ลูกบ่ได้ได้แต่เมีย
เมียอยู่ทางไหน
เมียก็อยู่กรุงเทพนำกันนี่ล่ะจ้ะ
บ่
จ้ะ
ทำงานยังนำเมียเรื่องไง
ก็คนนอกวงการ เออ
แม่จำบ่ได้แล้วกันบ่บอกนี่แม่จำบ่ได้เลย
<chuckles> ลูกอ้วนลูกอ้วนเอออ้วนขึ้นจ้ะอ้วน